บูมไม่เคยไลฟ์ใน ไอ จี เลย สวัสดีครับสี่สิบห้าคน เฮ้ยบูมไม่เคยไลฟ์ใน ไอ จี เลยอ่ะ สวัสดีทุกคนนะฮะเดี๋ยววันนี้บูมจะมา ให้ดูความอยู่เป็นของ เจ้าหมูทะ อันนี้คือนางนางอยู่ไกลๆบูมนะเดี๋ยวบูมจะเรียกนางมา แล้วทุกแล้วทุกคนดูนะอันนี้สามร้อยกว่าคนใช่ไหม เดี๋ยวทุกคนดูนะครับว่าถ้าสมมติบูมเรียกนางมาอย่างเงี้ยแล้วบูมถามว่ารักไหมรักไหมนางจะเลียหน้าทันที นางอยู่เป็นหมูทะมานี่มา มานี่มา มานี่เหรอ หนูเชิดเหรอลูก หนูมีบ้านแล้วหนูเชิดเหรอหนูยิงเหรอ หนูมีบ้านแล้วหนูยิงเหรอ หนูมีบ้านแล้วหนูยิงเหรอคะ ฮะ หนูมีบ้านแล้วหนูยิงเหรอโอ้ ยังไงคะ ยังไงคะ มีบ้านแล้วหูตั้งตลอดเวลาเลยเหรอ งง งง โอเครู้โอเค รู้ว่ารักอืมอืมโอเค อืม โอเคค่ะโอเคค่ะ รู้ค่ะโอ้รู้รู้อ่ะ รักไหมคะ น้อง โอเลียอยู่นั่นน่ะเลียอยู่นั่นน่ะเราอะมานี่เลย หนูมานี่เลยหนูมานี่ มานี่ก่อนหนูมานี่ก่อนเดี๋ยวมา มานี่ก่อนมา เวลาหนูเจอนักข่าวหนูต้องทำไงเวลาหนูเจอนักข่าวนักข่าวมาหาหนูหนูต้องทำไง สวัสดีสวัสดีแล้วหนูต้องทำยังไงต่อคะรักไหมคะ รักไหม รัก รักไหมคะ รักไหม รักอ่ะรักไหมคะ รักต้องทำยังไงคะ เป็นงาน อยู่เป็น มานี่มา อ่ะมานี่มา อะไร อะไร หนูหิวอะไรลูกกับข้าวขึ้น มีทั้งอาหารเม็ดมีทั้งอาหารที่หนูต้องกิน พี่บูมรู้จักไหมคะออกอากาศทุกช่องเลยรู้จักพี่บูมรู้จัก บ้างไหมคะว่า พอจะรู้ครับให้น้องสวัสดีโชว์หน่อยครับ นางทำได้นะบูมงงมากทั้งๆที่บูมไม่ได้สอนเลยหมูทะมาเนี่ยหนูมานี่สิ หนูมานี่ หนูมานี่ก่อน มา มาจุ๊บก่อน มาจุ๊บก่อน เร็วๆหนูมาจุ๊บก่อน สองขวบแล้วนะครับ มานี่ หนูจะมานี่ไหมจะมาไหม ถ้าไม่มาถ้าไม่มาคุณออกจากบ้านเลยนะ ไม่มาเอากลับไปส่งที่เดิม มานี่เร็ว มานี่มานี่ขยับมานี่ อืมปิดตาจ้า ปิดตา มานี่นะ มันเป็นยังไงคะ บุ้มแปลกตรงที่นางไม่มีเห็บนางไม่มีหมัดเลยอ่ะ อยากให้เกาพรุงจริงเหรอ ขึ้นมานี่เลยมาหนูมาหวัดดีพี่ลูก หนูมาหวัดดีสิครับ นางไม่มีเห็บเลยอ่ะ บุมงงว่านางไม่มีเห็บไม่มีหมัดเลย อะไรอ่ะ มีบ้านแล้วหนูยิงเหรอ หนูได้อยู่ในบ้านแล้วหนูยิงเหรอ อ่ะนั่งดีๆก่อน นั่งดีๆ หนูนั่งดีๆก่อนแป๊บเดียวอ่ะแป๊บเดียว หนูหนูมอง เออภาพนี้ก็สวยดีนะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะอ่ะนั่งก่อนไหมนั่งไหม นางขึ้นบันไดเองได้นางแบบ วันนี้หนูขึ้นห้องหนูขึ้นห้องนะลูกหนูหนูเดินขึ้นห้องเองเหรอลูก ใช่ใช่ใช่ เขินกล้องเหรอหมูทะ รักไหมมารักกันไหมคะเรารักกันไหม หมูทะเรารักกันไหม ฮะ เรารักกันไหมคะ เรารักกันไหม รักกันต้องทำไง รักกันต้องทำไง อืมโอเคโอเคพอโอเคโอเคลูกโอเคไป ไปแยกย้าย ไปแยกย้ายไป แยกย้ายแล้วไป แยกย้ายโอเค แยกย้าย แยกย้าย ฟันสวยมากใช่ผู้หญิงผู้ชายครับผู้หญิงนะครับดีใจกับน้องด้วยที่ได้อยู่กับคนใจดีขอบคุณค่ะเปิดประตูห้องเองได้ด้วย งงคืออันนี้เป็นช่างที่มาทำบ้านบูมนะฮะตอนนี้บ้านบูมกำลังตกแต่งอยู่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับก็คือว่าเขาบอกเขาทาสีบ้านบูมปุ๊บเนี่ยก็คือพอพอทาสีเสร็จเนี่ย เอ้ยยังไม่เสร็จเลยพร้อมได้กลิ่นทาสีนางขึ้นไปอยู่ชั้นสอง น่ารักทั้งสองขอบคุณครับ เอฟ ซี หมูทะเหมือนมีเจ้าของมาก่อนนะครับ อันเนี้ยบูมสงสัยเหมือนกันแต่ทีเนี้ยน้องเป็นหมาจรจัดมาสองปีแล้วนะครับ น้องเป็นหมาจรจัดมาสองปีแล้วนะครับผมเออรู้เรื่องนะเนี่ยเก่งเห็นไหม อยากดูทุกวันเลยเดี๋ยวบูมจะพยายามมาให้ได้ทุกวันนะครับดีใจแทนน้องขอบคุณคุณบูมครับผมจะติดตามตลอดไป เอฟ ซี หมูทะ น้องน่าจะเคยโดนเลี้ยงมาก่อน แต่น้องเป็นหมาจรจัดมาสองปีนะแต่อายุน้องเนี่ยคือสองปีสองถึงสามปีแต่น้องเป็นหมาจรจัดมา ใช้คำว่าอันนี้บูมไปถามนะครับอันนี้อันนี้บูมไปถามจากพี่ๆมา บูมไปถามไปไปไปถามกับพวกเอ่อพี่ๆร้านข้าวที่ต้มเลือดหมูราดหน้าร้านหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือ เขาก็บอกว่า บอกว่าน้องเป็นหมาจรจัดจริงๆอะไรเนี่ยครับ ก็ไม่แน่แต่สำหรับบูมนะบูมรู้สึกแค่ว่าหมาจรจัดอะ ถ้าเขาทำตัวไม่น่ารักเขาก็ไม่มีข้าวกินปะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะอันนี้บูมไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าสมมุติน้องไม่แบบไม่น่ารักอะไรเงี้ย แต่แต่จริงๆคือตอนแรกนั้นก็กลัวคนหน่อยนะเพราะว่าบูมบูมรู้สึกว่าถ้าสมมติอะ ถ้าคนแบบคนเรามันมีหลายประเภทเนาะคนเกลียดหมาก็มีคนแบบเวลากินข้าวอยู่เวลาหมามากวนก็แบบออกไปออกไปออกไปมันก็มีนะฮะก็คือมีคนมีหลายประเภท คนประเภทบูมเนี่ย <laughs> ถามว่าจริงๆแล้วบูมเป็นคนชอบหมาไหมบูมก็เป็นคนชอบชอบน้องหมาอยู่แล้วนะครับก็คือ เล่นได้แต่บูมรู้สึกว่าบูมยังยังเลี้ยงไม่ได้ตอนแรก คือตอนนี้คือ ต้องเลี้ยงได้มันคือแบบว่ามันต้องเลี้ยงได้แล้วอะไรเงี้ยคือบูมแบบว่าเอ้ยเวลาบูมไปที่เวลาบูมไปเล่นกับหมาเพื่อนอะไรเงี้ยมันโอเคไงมัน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 เล่นได้มันสนุกมันน่ารักอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติเอาถ้าให้บูมเลี้ยงหมาจริงๆอะไรเงี้ยบูมแบบ เฮ้ยเราไม่มีเวลาเราแบบเรายังอยากดื่มเหล้าอยู่เรายังอยากแบบ อะไรอยู่อะไรเงี้ยแต่คืออันเนี้ย จริงๆแล้วเวลาถ้าสมมติบูมนะฮะถ้าสมมติบูมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ทำงาน บูมจะตื่นเที่ยงหรือบ่ายแต่อันเนี้ยวันไหนที่ไม่ได้ทำงาน คือแบบปลุกแล้ว อยากจะเข้าห้องน้ำและสิ่งที่ประหลาดใจคือบูมเข้าบ้านทุกครั้ง ทุกครั้งในที่นี้ก็คือตั้งแต่เมื่อคืน จนถึงเมื่อวานจนถึงเมื่อคืนนี้จนถึงตอนนี้ บูมเข้าบ้านตอนที่แบบว่าทิ้งน้องอยู่บ้านคนเดียวอย่างเงี้ยทิ้งน้องอยู่บ้านตัวเดียวเนี่ยบูมขับเข้ามาบ้าน ไม่ฉี่ไม่อึเลย เป็นสิ่งที่บูม งง แล้วเมื่อเช้านะฮะเมื่อเช้าเป็นสิ่งที่บูมประหลาดใจมากว่า ทำไม ทำไม ทำไมนางไม่ฉี่แต่เรียกเลือกเลือกที่จะขึ้นมาปลุกบูมบนห้องแล้วก็ให้บูมมาเปิดประตูหน้าบ้านและนางก็ไปทำธุระนอกบ้าน เป็นสิ่งที่บูม งง เมื่อเช้ามาปลุกบูมเจ็ดโมงครึ่งครับเมื่อเช้ามาปลุกบูมเจ็ดโมงครึ่ง เป็นสิ่งที่บูมบูมงงเหมือนกันว่าแบบ เอออะไรวะ แล้วตอนคือตอนนี้สิ่งที่บูมกลัวอยู่ในการที่บูมจะปล่อยให้น้องออกไปเดินเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยบูมยังกลัวอยู่แบบว่า บางทีนางกลับไปอย่างเงี้ยนางหลงบ้านขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้านไม่ถูกอีกก็แบบเดี๋ยวลำบากบูมอีกต้องไปตามหาอะไรอย่างเงี้ย บูมก็เลย บูมก็เลยแบบ อืมถ้าอะไร save ได้ก็คือบูมบอกช่างแบบคนที่มามาทำงานบ้านให้บูมอันนี้คือช่างช่างต้องมา renovate บ้านบูมใช่ไหมฮะคือต้องมา built-in built-in เดี๋ยวจะมีนู่นนี่นั่นเดี๋ยวอันนี้คือบ้านบูมยังไม่เสร็จเลยนะบูมก็เลยต้องนั่งพื้นก่อนเดี๋ยวทุกคนสงสัยว่าทำไมบูมนั่งพื้นทำไมไม่นั่งโซฟาคือบ้านบูมยังแต่งไม่เสร็จเลยนะครับก็คือ นั่นแหละ ไม่มีแผนเลยไม่มีแผนจะเลี้ยงหมาเลยทุกคน บุญบุญสมพงษ์กัน น้องโชคดีมากที่เจอพี่บูม ครับ คือตอนนี้ นางเหมือนแบบนางเหมือนแบบดูสิ อ่ะพอพูดถึงปุ๊บก็คือหันมา แต่ตอนนี้นางคือฟีลแบบ มองตลอดเวลา ถามว่าเปิดประตูให้ออกไหม ไม่ออก หรือออกก็จะอยู่แถวบริเวณหน้าบ้าน เดี๋ยวบูมจะแอปลองเปิดประตูนะออกมาดู อ่ะออกอ่ะ ออกไปทำอะไร หนูออกไปทำอะไร เข้าบ้านไหมปิดประตูนะ เข้าบ้านไหม เข้าบ้านไหม เข้าไหม คือบูมกลัวนางหลงอ่ะถ้าสมมติบูมเอาออกไปมานี่มา มา มาดีๆมา เดินขึ้นมา เดินขึ้นมา แล้วยังไงคะ หนูจะนอนไหนคะ วันนี้หนูจะนอนไหน หนูจะนอนไหนคะ หนูจะนอนข้างนอกหรือข้างใน นอกหรือใน หนูจะนอนนอกหรือใน เมื่อกี้เมื่อกี้บูมเอาน้องออกไปฉี่ไปเดินเล่นแล้วนะครับ คือบูมว่ากลางคืนเฝ้าบ้านไม่ได้อะเพราะแบบถ้าโจรเข้ามาก็ไม่เห่าอะ อะไรคะ โอ๊ย โอเค เนี่ยเวลาโอ้ เวลาแบบ เอายังไง มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงคะ มันเป็นยังไงโอเค เนี่ยเราอะ โอเคใช่ไหมคะใช่ไหมคะ ยิ้มก่อนยิ้มสวยๆยิ้มยิ้มเชิดๆยิ้ม ยิ้ม ยิ้มก่อนปะ โอเคนะครับเดี๋ยวบูมไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวบูมจะมาไลฟ์อีกนะจ๊ะ เดี๋ยวพานางลองไปเดินอีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวจะพาเข้าบ้านบูมจะอาบน้ำนอนแหละ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม เอ้ยบูมต้องทำชื่อใช่ไหมเผื่อน้องหายใช่ไหมครับเออขอบคุณมากเลยบูมต้องมีชื่อที่ปลอกคอใช่ไหมคือเบอร์โทรชื่อ ขอบคุณนะครับเออเดี๋ยวบูมไปทำก่อน ไม่มีเหมือนกัน เดี๋ยวนางวิ่งออกไปข้างนอกอีกคือคือช่วงแรกๆบูมคิดว่าบูมยังไม่ได้ไม่กล้าปล่อยให้นางแบบไปเดินเล่นตามหมู่บ้านตามซอย คนเดียวตัวเดียวไม่กล้าไม่กล้าเพราะว่าเดี๋ยวหลง เดี๋ยวใหญ่อีกเดี๋ยวเรื่องใหญ่อีกน้องรักคุณบูมนะครับขอบคุณครับไปแล้วบ๊ายบายเข้าบ้านคนอื่นอีกแหละ ปิดยังไงเนี่ย เฮ้ยบูมไม่เคยไลฟ์เลยปิดยังไง